ผมพินิจงามพริ้งครับ สำหรับฟุตบอลไทยในฝันของผมก็คือเป็นฟุตบอลไทย ที่ทุกคนนะครับภาคประชาชน แฟนฟุตบอล แล้วก็สโมสร นักฟุตบอลโค้ชหรือภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องที่รักฟุตบอลไทยมีส่วนร่วมก้าวเดินไปด้วยกัน นะครับอย่างสร้างสรรค์ โดยมีเป้าหมายก็คือเพื่อพัฒนาการนะครับเพื่อความสุข ของ ฟุตบอลไทยของคนไทยนะครับโดยใช้ฟุตบอลเป็นสื่อแล้วสิ่งสำคัญก็คือการพัฒนาของประเทศชาติในสาขาฟุตบอลไปด้วยกันไม่ว่าจะประสบความสำเร็จ ไปถึงจุดฟุตบอลโลกฟุตบอลเอเชียอย่างไรก็ตามที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีส่วนร่วม ด้วยกันและก้าวไปด้วยกันมันจะเกิดความสุขในระหว่างทางที่เราเดินไปไม่ใช่แค่เป้าหมายในเรื่องฟุตบอลโลกอย่างเดียวแต่สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีความสุขและความสนุกสนานกับสิ่งที่เราจะเดินไปด้วยกันด้วยครับ
หลุดโลกยังไงคุณไม่เข้าใจ Passion never reasons. Passion never reasons.